อู้ อิ่มทางคุณมาหน่อยบอ
<laughs> มันหน่อยดักจ้า อมคันคุณกินเสร็จแล้วเตรียมตัวไปกวาดเฮียนถูเฮียนเด้อ
โอ้ยอิ่มอย่าเพึ่งมาเว้ากินให้ได้เครื่องเขากันเถอะ
โอ้ยอุ๋มคือกะลาวแถง
โอ้ยเจ้าของนั่นละอิ่ม
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
น้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
มาพบกันอีกแล้วเสียงแจ๋แจ๋ฟ้าแฝดหน่อยน้องอุ๋มอิ๋มคุณผู้หายใหญ่อีกแล้วเด้อจ้า
คุณผู้ชมจ้าสำหรับพี่ๆคนใดนี่ที่ยังบ่กด subscribe ให้น้องอุ๋มอิ๋มก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้องอุ๋มอิ๋มนำแม่เด้อจ้าต่อเลยจ้ามื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็มาพร้อมกับ
แม่จ้า ว้า
ว้าวฮอทดอกหนึ่งร้อยไม้จ้า
ว แม่จ้าปาด
ปาด
เรื่องก็คือว่าน้องอุ๋มอิ๋มนี่ตกลงกันบ่ได้เด้อจ้าว่าผู้ใดสิเมียนเฮียนกวาดบ้านถูบ้านแม่จ้า
แม่แล้วจ้าคุณผู้ชมแล้วมื้อนี้เด้อจ้าเฮาก็เลยว่าสิพากันมาแข่งกินฮอทดอกกติกาก็คือ ผู้ใดนี่กินได้หลายไม้ที่สุดผู้นั้นเป็นคนชนะเด้อจ้า
แม่นจ้าส่วนคนแพ้ก็สิได้ถูบ้านกวาดบ้านเก็บเฮียนจ้า
แม่นแล้วจ้าเอ้ยอุ๋มฉันบ่แพ้ให้คุณง่ายๆดอก
โอ้ตีจ้าเจ้าของกันน่ะพร้อมไป
โอ้ยผมกระโดดแล้วค่ะพร้อมกันเจ้าของอีก
อืมตีจ้าก็สั่น
แล้วเอาเป็นว่าให้มาราดน้ำจิ้มก่อนเลยจ้าอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่แม่เฮ็ดเองเด้อจ้าแล้วอีแม่ก็รู้ใจลูกเด้อจ้าว่าลูกมักน้ำจิ้มแบบใด
แม่จ้านี่จ้า แม่จ้า แม่จ้า
ราดเลยจ้าเลยจ้า อมคันคุณกินเสร็จแล้วเตรียมตัวไปกวาดเฮียนถูเฮียนเด้อ
โอ้ยอิ่มอย่าเพึ่งมาเว้ากินให้ได้เครื่องเขากันเถอะ
โอ้ยอุ๋มคือกะลาวแถง
โอ้ยเจ้าของนั่นละอิ่ม
คุณผู้ชมจ้าก็คือว่าพี่เพชรนี่สิเป็นคนจับเวลาเด้อจ้า
แม่จ้าพร้อมแล้วจ้าพี่เพชร
โอเคคันเบิดเวลาแล้วเนี่ยทั้งสองคนต้องวางไม้ทันทีเลยเดี๋ยว
โอเคจ้า
โอเคจ้า
ห้ามโกงเด้อ
โอเค
โอเค
ตื่นเต้น
พร้อมไปพร้อมไป
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมจ้า
เอาละเด้อหนึ่งสองสามเริ่ม
ว้าว หืม
อืม อืม น้ำจิ้มแซ่บอีหลีจ้ะ
ไม่นึ่งไปแล้วเด้อจ้ะ จานนี้กินเท่เดียวสองไม้
อืม คุณผู้ชมจ๋านกอมว่าสองไม้มันยำซาจ้ะ จะกินไม้หนึ่งเร็วๆเลย
ห้ามโกงนะอุ๋ม อืม อืม คลิปนี้ชอบอย่าลืมคอมเมนต์จ้ะ พี่ๆจ๊ะกติกาไม่ได้บอกว่าห้ามกินน้ำได้จ้ะน้องอุ๋มอิ๋มจะน้ำมาอยู่
อือหือนี่จ้าคุณผู้ชม ป๊าดเบิ่งจากใหม่ก็ฮู้แล้วเด้อจ้าว่าผู้ใดสิชนะหรือแพ้
โอ้ยอุ๋มยังบ่เบิดเวลาอยู่
อืม ให้อิมกินเร็วๆจ้ะเดี๋ยวสิได้ติดคอแล้วก็ยอมแพ้
น้องอิมบ่มีทางยอมแพ้
เอาหมดเวลาหมดเวลาวางมือวางมือ ห้ามโกงนะ
จ้าเฮ้ยน้องอุ้มเกือบไปแล้วเว้ยนี่
น้องอิมชนะเฮ้ เจ้าของเนี่ยเตรียมตัวไปกวาดเฮียนถูเฮียนแต่อุ๋ม
จ้ากระสันน้องอุ้มไปเตรียมกวดก่อนจ้ะ
คุณผู้ชมจ้าก็คือว่าน้องอิมชนะด้วยจ้าโอ้ยน้องอิมว่าแล้วจ้าว่าน้องอิมต้องชนะเพราะว่าน้องอุ๋มนี่กากจ้า เผ็ด สำหรับพี่ๆคนใดนี่ที่คิดว่าเจ้าของน่ากินเก่งก็น้องอิมได้จ้าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้กันอ่านแน่เด้อจ้า แล้วสำหรับพี่ๆคนใดที่อยากให้น้องอุ๋มอิมแข่งกินอีหยังก็สามารถคอมเมนต์ให้น้องอุ๋มอิมอ่านในน้ำเด้อจ้าแล้วตอนนี้นี่น้องอุ๋มอิมก็สีลาเด้อจ้าแต่ว่า ตอนล่าเด้อจ้าน้องอิมนี่ก็สิแม่ภาพมาให้พี่ๆเบิ่งเด้อจ้าว่าน้องอุ๋มนี่กวาดเฮียนถูเฮียนอีหลีเด้อจ้าส่วนคนชนะคือจังน้องอิมนี่ก็สิไปนอนไปงีบจักข้าวเด้อจ้าให้มันย่อยเด้อจ้าอุ้ย ก็สั่นมื้อนี้น้องอิมก็ต้องขอตัวลาแล้วเด้อจ้าอีพ่อก็สิมากินน้ำจ้า
หืมเล่นสนะทำเป็นคุย
แม่แล้วจ้า <laughs> โอ้ยคันน้องอิมแข่งกินกับอีพ่อสรุป ที่แท้อีพ่อชนะแท้จ้า
อุ้ยบอดต้อยสามกับพี่เพชร
เบ้
โอ้
ยผักนอก
ย ก็สั้นเอาเป็นว่าสำหรับพี่ๆคนใดที่ยังบ่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องอุ๋มอิ๋มนำในเด้อจ้ามื้อนี้น้องอิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.